ผมจะมาแนะนำการติดวอลเปเปอร์นะครับ ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง ติดเป็นลายเปลี่ยนจากผนังสีชมพูธรรมดาธรรมดานะครับบ้านๆให้เป็นลายไม้สีเทา 3D นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะติดเราจะต้องทำการวัดความสูง ของพื้นที่งานที่เราต้องการจะติดนะครับ โอเคครับพื้นที่งานประมาณ 230 เซนนะครับ เราก็จะเผื่อขอบบนขอบล่างเอาไว้แต่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก6เซนข้างละ3เซนนะครับ โอเคครับเบรกครับ
อืม
เอาเลย
เดินเลย
ไปเดินมาเลยครับ โอเคครับจากนี้เราก็จะ วัดส่วนสูงของวอลเปเปอร์นะครับ จากพื้นที่ที่เราวัดได้ 224 แต่ตอนนี้เราก็เผื่อขอบบนขอบล่างไว้นะครับเป็น 230 โอเคครับตัดเลยครับ โอเคครับตัดพอครับ เลยครับ
อ่า
จากนี้นะครับเราก็จะวัดตัดเอาไว้เลย ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะใช้สักประมาณไม่เกิน8แถว เราก็จะตัดเผื่อไว้เลยก็ได้หรือจะค่อยๆทยอยตัดก็ได้เพราะลายนี้เป็นลายพิเศษคือเราไม่ต้องต่อลายมันเป็นลายทาครับไม่มีดอกไม่มีดวงไม่มี รูปแบบให้ต่อแล้วก็ตัดมาแล้วก็ชนได้เลย โอเคครับ
ครับอ่า
ครับต่อไปครับขั้นต่อไปเลยนะครับเราจะใช้แผ่นอลูมิเนียมฉาบอันนี้สูตรที่ผมคิดค้นเองนะครับคุณสามารถไปตัดได้ที่ตามร้านอลูมิเนียมทั่วไปนะครับความหนาก็จะเป็นความกว้างยาวมันอยู่ประมาณนี้ประมาณ50เซนเสร็จแล้วคุณจับมาทาบตรงนี้เลยนะครับ จับทาบ กับวอลเปเปอร์ที่เราต้องการจะติดแผ่นแรกนะครับความสูง จาก จุดที่เราติดจนถึงขอบบนนะครับประมาณ 30 เซนเสร็จแล้วเราก็จะใช้ กระดาษกาว หรือว่าเทปสกอตเทปติดเข้าไปเพื่อให้มันยึดติดกับ แผ่นฉากที่เรา ติดครับเสร็จแล้วต่อไปคุณจะได้รู้ว่าไอ้ฉากนี้มันมีประโยชน์ยังไง สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เฮียก็ยังนึกไม่ออกใช่ไหมว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไง เดี๋ยวเฮียก็จะรู้
ครับอ่า
ครับเสร็จแล้วฮะเราก็ใช้มือเดียวจับแผ่นนี้ขึ้นมา ง่ายไหมฮะแทนที่เราจะต้องใช้สองมือจับเทียบขึ้นมาเลย เผื่อข้างบนไว้ประมาณ3เซน แล้วก็จะเผื่อไว้ประมาณ3เซน ประมาณนี้นะครับ ขีดเลยก็ได้ครับใช้มือ ลากๆไปเลยก็ได้ เล็งให้เส้นตรงๆนะครับโอเค เล็งเส้นตรงๆ เสร็จแล้วเราทำไงต่อครับ ติดกาวนี่ลงไป ถ้ามีคนช่วยติดก็จะดีนะครับแต่นี่ไม่มีคนช่วยติดแล้วก็ติดเอง ติดให้อยู่ เอา ไม่เป็นไรจะไปตัดต่อที่หลังได้ โอเคครับปัญหาการติดมีนิดนึง โอเคเลย อันนี้ที่เบรกไว้ก่อนครับ
3
ครับจากนี้พอเรา ติดกาว ยึดกับแผ่นฉาก บนผนังเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราปล่อยมือก็ได้เพราะตอนนี้เรามีเวลาปล่อยมือคือบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำงานคนเดียวเผื่ออาจจะไม่มีคนช่วยเสร็จแล้ว พอเราติดตัวนี้เสร็จตอนนี้มือเราก็โล่งเราสามารถใช้มือเรามาแกะกาวนี้ออกได้ครับ ที่ต้องเผื่อไว้เพราะว่าบางทีเราแกะกาวเนี้ยมันอาจจะมีรอยยับรอยย่นแล้วก็ตัดทิ้งไปได้ แต่นี้เราก็แกะกาวออกค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆแกะ แกะไปพร้อมๆกัน เอาล่ะพอแกะกาวได้ปั๊บ เราก็ใช้คัตเตอร์กรีดกระดาษรองล่างทิ้งไปเลยไม่ใช้ เสร็จแล้วไงต่อครับ ง่ายมากเลยนะครับ ให้ไปพร้อมๆกันนะครับซ้ายขวา แรกๆยังไม่ต้องกดแรงนะครับปล่อยเบาๆก่อนนะครับไม่ต้องกดแรง ตอนนี้ พอมันติดแล้ว
เริ่ม
ตอนนี้เราก็จะมาแกะ แผ่นฉากของเราออกนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ประโยชน์เขาพอแล้วไม่ใช้แล้วเราก็จะเอาออกไปเลย ออกไปเลยเรียบร้อย เสร็จแล้วเราทำไงต่อเปิดท้ายขึ้นมาเลยครับเปิดท้ายนะครับเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะลอกกาว เปิดออกมาค่อยๆเปิด เราดึงมาเท่ากันนะครับค่อยๆลอกออกมา ค่อยๆออกไปพร้อมๆกัน เอาละได้ละแล้วก็ออกรอบมาพอประมาณนะครับ โอเคพยายามให้ซ้ายขวาเท่าๆกันนะครับแล้วก็มือลูบเลย ลูบเลยลูบลงไปเลยครับลูบลงไปเลย ใช้มือลูบเลยครับ พยายามลูบให้เรียบๆนะครับดึงซ้ายขวาให้เท่าๆกันค่อยๆลูบลูบลูบลงมา ลูบลงมาฮะไม่ต้องออกแรงมากนะครับลูบธรรมดาเผื่อบางทีถ้าว่ามีช่วงไหนที่ว่ามันยับมันย่นขึ้นมาเราจะได้แก้ไขได้ ค่อยๆลากมา ติดตรงนี้หน่อย โอเคครับ สรุปงานเราเรียบร้อยครับไม่มีรอยยับรอยย่น แต่ข้างล่างนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อนเราก็มาตัดทีหลังก็ได้ โอเค ใส่เก็บพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ แผ่นรีด ซ้ำไปอีกทีครับ ลองผ้าด้วย เพื่อกันหน้าสัมผัสเป็นรอย รูดลงมาฮะใช้ออกแรงนิดหน่อย ถ้าเป็นปูนที่มันไม่ค่อยเรียบสักๆครับอย่ารูดแรงนะครับถ้ารูดแรงนี่PVC อาจจะโดนปูนบาดขึ้นมาก็ได้มันอาจจะทะลุขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับครับเลยครับ ครับแต่นี่เราก็มาเก็บขอบล่าง ก็ค่อยกรีดนะครับ แล้วก็แกะออก พยายามดึงลงนะฮะอย่าดึงขึ้นนะฮะถ้าดึงขึ้นเผื่อตรงไหนมันไม่ขาดมันจะ พาวอลเปเปอร์ลากขึ้นมาอีกมันก็จะไม่เรียบร้อย โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยตอนนี้เราเริ่มติดแผ่นที่2นะครับ เราก็จะเอาแผ่นที่2ต่อให้ชิดกับแผ่นแรกนะครับสังเกตดูแนวเส้นนะครับแนวเส้นนี้จะต้องตรงกัน นะพอแนวเส้นตรงกันปั๊บ แผ่นฉากเราก็ติดยึดไว้เหมือนกับแผ่นแรกเลยนะครับคือเพื่อไม่ให้ แผ่นบนเคลื่อนไหวได้นะฮะเวลาเราปล่อยกาว ตัดแผ่นล่างออกแล้วเราลูดกาวมันก็จะเสมอกับแนวเส้นแรกแล้วที่สำคัญหัวใจของการต่อแผ่นที่2นะครับ จาก ฉากนี้ลงมานะครับเส้นนี้จะต้องตรงนะครับสังเกตดูนะครับผมจะใช้สกอตเทปล็อกเอาไว้เลยนะครับ ดิ่งลงมานะฮะดูนะฮะห้ามให้มีช่องนะครับ ถ้ามีช่องเนี่ย แผ่นต่อๆไปมันก็จะมีช่องตามมาใช้สกอตเทปล็อกไว้เลยนะครับล็อกไว้เลยนะครับล็อกจนถึงสุดเลยนะครับ โอเคครับเท่านี้เองแผ่นต่อๆไปของคุณก็จะตรงตลอดสำคัญหัวใจคือแผ่นแรกกับแผ่นที่2ถ้า2แผ่นนี้ตรงต่อลายได้แผ่นต่อๆไปก็จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ โอเคครับ โอเคครับจากนี้มาเราก็จะเริ่ม คล้ายๆกับขั้นตอนแรกตอนฉีกกาวท่อนบนนะครับ พอฉีกกาวได้แล้วเราก็ตัดกระดาษกาวทิ้งเหมือนเดิมนะครับ ประโยชน์ของฉากก็คืออยู่ตรงนี้ครับเราไม่ต้องใช้อะไรจับ มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้แล้วความเป็นเส้นตรงความฉากความสแควร์ มันจะไม่มีการคลาดเคลื่อน ถึงจะคลาดเคลื่อนจะน้อยมากครับ เวลาติดแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปเหมือนเดิม ซ้ายขวาไปพร้อมๆกัน ดูนะครับพอดีปูนห้องนี้ของเขาจะเป็นปูนค่อนข้างจะหยาบนะครับกดแรงไม่ได้นะมันจะเป็นปุ่มนูนขึ้นมามันคมมากนะครับแล้วก็จะรูดให้ กดให้พอดีพอดี ในกรณีที่มันมีซอกเราก็จับยัดขึ้นไปในซอก โอเคครับพักก่อนครับ จากนั้นเราก็ตามขั้นตอนเดิมนะครับปลดเอา ฉากของเราออกนะครับ ฉากที่เป็นพระเอกของเราตลอดกาลนะครับต้องใช้ทุกอันนะครับ พักก่อนครับ เอาละอย่าครับเดี๋ยวครับ เสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนเดิมๆนะครับคือติดท่อนบนเสร็จแล้วตอนนี้มาติดท่อนล่าง ก็จะเหมือนกันอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่แผ่นแรกยันแผ่นสุดท้ายที่เราทำงานนะครับ น้ำหนักเราก็ปล่อยให้มันทิ้งลงไป square เลยครับปล่อยตรงๆนะครับไม่ต้องไปฝืนมันนะครับถ้ายิ่งฝืน มันก็จะเกิดการเสียศูนย์นะครับคุณเราจะปล่อยไปธรรมชาติลงไป จากการที่เราใช้สกอตเทป ล็อก ขอบสองข้างให้ต่อเนื่องกัน ส่วนจะต่อไปไม่ต้องห่วงนะครับมันก็จะต่อเนื่องกันลงมาตลอด ใจเย็นๆนะครับผมสบายๆแล้วครับ จับไว้ครับถ้าเจอปูนคมๆนะครับอย่าไปกดแรงนะครับวอลเปเปอร์เราทะลุได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเกิดการทับลายขึ้นมาบ้างนะครับ มีบ้างครับ ขั้นตอนการปาดกระดาษรอง ในงานของเราก็เริ่มเข้าไปแล้วแถวที่4พอปาดกระดาษรองนะครับสังเกตดูเรา แผ่น ฉากของเรานี่เป็นพระเอกตลอดกาลนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรประคองมือเราก็จะว่างสองมือ แล้วก็ใช้มือสองมือเนี่ยก็ค่อยลูบให้กาวมาสัมผัสกับหน้าปูนนะครับมันก็จะติดขึ้นไป ลูบเบาๆนะครับเพราะว่าปูนของเราเป็นฉาบไม่เรียบบ้างนะมันจะมีเม็ดทรายเป็นปุ่มขึ้นมาถ้ากดแรงกันไปมันก็จะทะลุ PVC ของเราออกมาได้นะครับเพราะ PVC เราบางแค่ 0.08 มิลลิเมตร โอเค